สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้พบกับเบียร์อีกคือเก่าคือเดิมนะครับผมในช่อง Mr. Bee Reer ครับผม วันนี้เบียร์มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับผม เมนูอะไรครับเธอ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาครับผมโอ้ยคุณภรรยาทำให้กินอีกแล้ว เช่นเคยนะครับผม อันนี้กุ้งสดๆใหม่ๆ จากไหน
แมคโคร
แมคโครครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมโอ้ยดูเด้ออันนี้เบียร์ทำเองครับผมนี่อีโชว์เลยครับพูนนะป๊าดคนๆเลย แล้วก็มีสาหร่ายผักเข่านะครับผม มาครับผม จัดไปครับผม ผม test ก่อนเด้อครับ กุ้งตัวแรกแซ่บสวยสาหร่ายครับเด็ดหางออก นี่แซ่บแซ่บมากแซ่บมากแซ่บมากโอ้ย แซ่บมาก เอาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับผม เมนูนี่เบียร์แนะนำเลยนะครับ แซ่บคักแซ่บแน่อีหลีครับผม นี่ มันสุดยอดครับ เป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับผม สำหรับวันนี้เบียร์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม